สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกม เป็นช่วงเกมเก่าที่พลาดไปนะฮะเกมที่ 3 แล้ว ก็เกริ่นนำนิดนึงคือไอช่วงเกมเก่าที่พลาดไปเนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบเราไม่มี เครื่องมือมากเพียงพอที่จะไปรีวิวได้ คือสมัยก่อนเนี่ย BlueStacks เล่นไม่ได้บ้างอะไรเล่นไม่ได้บ้าง แล้วผมไม่มีกล้องบ้างอะไรบ้างนะแต่สมัยนี้มี Mobizen มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็บางเกมอยู่ดีๆกลับมาเล่นใน BlueStacks ได้เฉยเลยนะมันก็เลยเป็นที่มาให้ผมกลับไปหาเกมเก่าๆ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเสนอเกมมามีหลายเกมมากก็เดี๋ยวจะพยายามไล่ทำให้แล้วกันเนาะวันหยุดก็มีเวลานิดนึง อ่ะมาดูเกมนี้นะฮะเกมแนวดนตรี SHOW BY ROCK นั่นเองเป็นแอนิเมชันแล้วด้วยก็ค่อนข้างดังเหมือนกันนะฮะ ไปเล่นเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็เป็นแนวดนตรีไม่รู้จะอธิบายไง มาถึงก็จะมีเหมือนข้อตกลงเบื้องต้นการเล่นเกมนะครับ เรากดปุ่มขวาเนาะตกลง cancel ก็ไม่ให้ตกลงเพื่อที่จะไปดูเลยนะครับ ปัจจุบันเวอร์ชัน3.2.1 แล้วก็เป็นเกมเก่าที่มานานแล้วอะหลายเดือนมากๆแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่แล้วกัน เดี๋ยวเราก็มาดูว่าในเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกัน รอติดตามแป๊บนึงครับ โอเคก็โหลดเสร็จแล้วเข้ามา น่าจะเป็นช่วง prologue นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องนะ ผมจำไม่ได้ ใส่ชื่อห้ามเกิน 10 ตัวอักษร ไม่รู้ใส่ซ้ำได้เปล่า ผมเคยเล่นไปเมื่อโบราณกาลมาแล้วนะฮะ ได้นะ โอเค ฝั่งซ้ายรู้สึกเป็นผู้จัดการ <laughs> อันนี้เขาถามว่าต้องเล่น tutorial ไหม แนะนำว่าให้เล่นนะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวแบบ ดนตรีเนี่ยควรเล่นอย่างแรงเลย แล้วรู้สึกว่าในเกมเนี่ยมันจะมีปรับจังหวะด้วยนะ อ่ะ ก็คือเนี่ยตามเนี้ยมันมี3เลนเท่านั้นนะเกมนี้ก็ถ้าโน้ตมาถึงจุดก็กดเท่านั้นเองนะครับ นี่ ถ้ากดเร็วไปก็จะ bad นะ กดช้าไปก็จะ miss นะ อย่างที่เขาบอกนะครับ มีโน้ตแบบกดค้างด้วยนะ นี่ แล้วคือต้องปล่อยให้ทันนะ ปล่อยช้าไปก็จะ miss ก็สำหรับเกมนี้จะมีแค่ 4 ระดับเท่านั้นนะ perfect good bad miss นะ perfect ก็คือเป็นที่ดีที่สุดนั่นแหละ แล้วก็พยายามทำ combo เลี้ยง combo ไปได้เรื่อยๆนะ มันจะมีเกจ fever ด้วยนะฮะ แล้วก็จะทำให้ tension gauge เขาเรียกว่าอะไร มันต้องเก็บ tension gauge อะคือเรากดดีๆไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบมีโบนัสให้อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวโน้ตก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะได้โบนัสมากขึ้น มี skill ด้วยนะฮะ skill marker นะ ก็คือเรียกได้ว่ามีระบบเยอะแยะนะ การนี้เป็นการ์ดตัวละครของเรานะ คือ ไม่ได้แค่ไปเล่นดนตรีเดียวยังมีเรื่องของการ์ดด้วยนะครับ ก็จะเป็นแนว RPG ผสมเข้าไปด้วยนะฮะ RPG ผสม Rhythm นะ Rhythm แต่ก็แปลกนะทำไมเกมดนตรีเขาไม่เรียก Music Game นะเขาเรียก Rhythm นะ อันนี้มันนานมากแล้วเนาะ อันนี้เขาก็เรื่องของ set timing นี่อันนี้คือจังหวะของการกดแต่ละคนอาจจะ ถนัดไม่เหมือนกันอาจจะกดไม่ตรงจังหวะ บางคนแบบกดเร็วไปนิดนึง บางคนกดช้านิดนึงมาตั้งได้ set timing ก็การ set timing ก็จะเนี่ยมันจะมีดนตรี ให้เรากดตามจังหวะนะฮะฟังดีๆนะฮะ มายัง ตึก ตึกตึกตึก ตึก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 นี่ให้กดนะครับ คือเป็นการกะจังหวะผมที่ผมเงียบไม่ใช่แล้วนะ คือมันจะได้กดตรงไงอันนี้คือเป็นการเซตจังหวะนะครับ อันนี้เขาก็เขาบอกว่าผมกด เร็วกว่าทั่วไปเนี่ย 0.225 นะครับ สามารถที่จะกดเล่นใหม่ได้นะ เพื่อที่จะกดไอ้นี่ใหม่นะครับ เพื่อที่จะ set timing ใหม่ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัด ผมแนะนำให้ลองกดแบบเนี้ย2ครั้ง ถ้าตัวเลขเท่ากันแสดงว่าอันนั้นนะท่านผู้ชมถนัดจริงๆ แต่ถ้ามันคลาดเคลื่อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ นิดหน่อย นะก็ไม่ได้มีปัญหาการเล่นมาก แต่คืออันนี้คือเราถนัดแบบนี้นะฮะ โอเค เริ่มเลย เกมดนตรีสมัยหลังๆเนี่ยดีตรงนี้แหละ มันสามารถปรับไอ้จังหวะที่เราจะกด perfect ได้ ยังไงต่อนะฮะ เฮ้ยอย่าโหลดนานสิ <laughs> ถ้าเป็นการโหลดกระปิดกระปอยแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดฉากไปเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ โอเคนะ อันนี้ จะเป็น map นั่นเองนะก็จะมีไปเรื่อยๆนะหลาย map นะฮะอย่างเงี้ยเป็นชิบูย่าเนาะ <laughs> คือ map มันก็จะไม่ได้ตรงความจริงหรอก มันก็จะแบบออกแนวแฟนตาซีนิดนึงนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะมีเพลงให้เล่นแล้วครับ Can't Stop Daisuki นะครับ Daisuki แปลว่าชอบนะฮะ ก็คือหยุดการชอบไม่ได้นั่นเอง เงื่อนไขคือ combo 5 ครั้งขึ้นไปนะฮะ อาจจะ มันคงจะต้องทำได้แหละถ้า combo ไม่เกิน 5 ครั้งผมว่าไม่น่าผ่านนะ <laughs> อ่ะโอเคเล่นเลย แล้วก็ เสียงของการเล่นครั้งนี้ผมอาจจะตัดออกเนื่องจาก บางทีมันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube อะไรแบบนี้นะฮะ ผมอาจจะแบบเบาหรืออาจจะ พูดแทรกหรืออาจจะอะไรก็ทำไปนะ เพื่อไม่ให้โดนเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะเมื่อกี้เลือกเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เลเวลสูงกันหมดแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้มันเกมเก่าแล้วนะวันนั้นเจอคนที่เลเวลตันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ นี่ก็เป็นตี้ของเรา5ใบแรกที่เขาแจกมาพร้อมเพื่อนนะครับ โซ2999อันนี้คือนะโซผมจำไม่ได้ว่าคืออะไรนะ โอเคไปมันจะคือถ้าทำตามเนี้ยมันก็จะได้ของได้เขิงเยอะแยะไป ลุยเลย
Are you ready?
Yes I'm ready แล้วก็จะบอกว่าไอ SHOW BY ROCK เนี่ยมันมีทีวีอนิเมะแล้วเนาะก็ตอนนี้เกมมารู้สึกว่ายังไม่มีนะ ยังไม่มี แล้วรู้สึกตอนนี้มีทั้งหมด 12 ตอนแล้วมั้ง จำไม่ได้แล้วเมื่อผมจำไม่ได้เรื่องไทม์ไลน์นะว่าอะไรมาก่อนมาหลังแต่คือตอนนั้นผมไม่รู้จักเลย SHOW BY ROCK ผมเล่นเกมดนตรีเฉยๆ อ่ะมาละ ขึ้น stage on stage 3 2 1 สตาร์ท กดไงดีวะ โอ้ perfect นะฮะ อันนี้เป็นเพลง opening หรือ ending ของเกมหรือเปล่า เอ้ยของแอนิเมะเรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่ ถึงผมจะกดเร็วกว่านิดนึงก็ยัง perfect อยู่นะฮะ ไม่ได้ต้องเป๊ะๆ ไม่เหมือนไอ้พวก DJ Max ที่ต้องเป๊ะถึงจะขึ้นคูอะไรอย่างนั้นนะฮะ อ๋อ DJ Max เนี่ยใช้คำว่า Max แล้วเนาะ อย่างนี้คือกดเร็วกว่านิดนึงได้ เนี่ยนะผมกดเร็วกว่านิดนึง กดพอดีก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นไม่ได้เรื่องยากนะฮะ เป็นเกมแนวดนตรีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต skip แล้วกัน เพราะว่าโน้ตมันแค่นี้เองอะกระหล่องก้องนี่สำหรับพวกเราชาวเกมคอดนตรีเนี่ยไม่มีทางเล่นตกอยู่แล้วครับ อันนี้จะเซตคีย์บอร์ดก็ได้นะ เซตคีย์บอร์ดมันจะได้กดง่ายๆในคีย์บอร์ดเอา ถ้าใครเล่นผ่านพวก BlueStacks พวก แอนดี้พวกไอดอย 4X ก็เซตคีย์บอร์ดเอาแล้วกันนะโอเค ตรงนี้ผมขอข้ามเลยนะกันเนาะจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ โอเคก็เล่นจบแล้วนะ อันนี้ผมก็ผ่านภารกิจที่เขาบอกแล้วนะ combo 5ก็ผมได้ combo 87 ไม่ได้ไอ้นี่นะ perfect นะ เพราะว่าผมไปกด stop แล้วไปเซตคีย์บอร์ดไง แล้วมันโน้ตตัวหนึ่งมันหลุดไป ผมไม่เห็นก็ซวยเลย อ่ะ แล้วโอเคนะครับ มันช้านิดนึง เนี่ย bad ไปครั้งหนึ่งพอไปปรับคีย์บอร์ดอะไรนี่อ้างเลยอ้างเลยนะ <laughs> โอเค ก็ได้เลยวงเลเวลอะไรกันมาเยอะแยะ แล้วก็ตังค์ด้วยนะ soul ด้วย soul เพิ่มมา 20 กว่าเอง tension ก็เพิ่มมาอีกเป็น 3,850 คือจะบอกว่า tension นี่เหมือนกับเป็น HP อ่ะ คือกดลดไอ้ tension ก็จะลดไง เออ อันนี้เขาถามว่า add เพื่อนไหมผมไม่ add เพราะว่าอันนี้ผม ID ทดสอบนะ add ไปก็เท่านั้น เฮ้ยผมลืมบอกเรื่องไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย ย้ายเครื่องปะเนี่ย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ดูตอนหลังสุดเลยก็ได้นะ ลืมเฉยเลยอะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เขาให้ไปเล่นเพลงต่อไปเลยนะฮะ1-2นะครับ อ่ะแล้วในเพื่อนคราวนี้ก็จอกง่อยๆแล้วล่ะ <laughs> เพื่อนเมื่อกี้ยังเวล50ไปเลย ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนเลเวล1หมดแล้ว อันนี้มันเหมือนกับมีบอสด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการเล่นกับบอสเนี่ยเป็นยังไง นะครับ มันจะมีแบบ marker อันนี้คือห้ามกดนะ ใช่ปะน่าจะห้ามกดนะครับ แล้วอันเนี้ยคือเป็นสีขาวนี่คือเคาน์เตอร์โจมตีกลับไปที่บอสนะฮะเราลองดูก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่นยังไงนะครับ I'm ready แล้วครับ <laughs> เฮ้ยแล้วอันนี้เขาบอกว่าซื้อ SHOW BY ROCK ที่เป็น Blu-ray หรือ DVD นะแถมการ์ดระดับ UR 1ใบด้วยนะครับ ไปลองติดตามดูกันแล้วกันนะ ลองฝากเพื่อนที่ญี่ปุ่นซื้อแล้วล่ะงั้นนะเอออ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะว่าการสู้กับบอสเนี่ยมันจะแตกต่างกับการเล่นธรรมดายังไง อ่ะเดี๋ยวผมใช้คีย์บอร์ดเนาะน่าจะไวกว่า 3 2 1 go ผมจะทำไงกับเสียงดนตรีดีเนี่ย ช่างมาแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอ่ะเนี่ย ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะสวนได้เลยนะฮะ อันนี้ห้ามกดนะอ้าวต้องกดนี่หว่า ผมนึกว่าห้ามกด ผมมั่วเองฮะเพราะผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคก็คือการสู้กับบอสก็เป็นแบบนี้นะครับ คือกดคีย์บอร์ดต้องกดหมดนะ ไม่มีอันไหนที่ห้ามกดนะ <laughs> ผมมั่วเอง คือถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยกดเพื่อป้องกันบอสจะเลือดไม่ลด แต่ถ้าเป็นโน้ตธรรมดาเนี่ยโจมตีก็จะทำให้เลือดของบอสลดนั่นเองนะครับ ไม่ได้มี เรื่องพิสดารเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นไอ้ลูกที่สว่างสว่างอ่ะสีฟ้าๆอย่างอันนี้ก็คือจะโจมตีเข้าหาบอสอย่างแรงนะฮะโอเคสำหรับการสู้กับบอสผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อป้องกันปัญหาลิขสิทธิ์ <laughs> พูดกันตรงๆ และเมื่อ เราฆ่าบอสได้แต่เพลงยังไม่จบก็จะเป็นช่วงโบนัสนะเนี่ยที่ผมกดอยู่เป็นช่วงโบนัสก็จะได้ อะไรไม่รู้ฮะเขาบอกแค่เป็นช่วง bonus time เท่านั้นเอง ก็แค่30กว่า combo เท่านั้นแหละที่เราได้สู้นะครับ ก็อันนี้ก็ผ่านเนาะ ชิวๆ ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะฮะนี่คือการสู้กับบอสนะครับ อ้าว miss ไปหนึ่งครั้ง miss ตอนไหนวะ <laughs> โอ้เศร้าเลยได้อ๋อไอ้ miss ตอนนั้นแหละที่ผมไม่รู้ที่ผมปล่อยนั่นเองนะครับ เป็นไงนี่คือการเล่นนะเกมดนตรี นอกจากมีแบบธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบสู้กับบอสด้วยนะครับถือได้ว่าโอเคอะเกมอื่นมันไม่ได้มีแบบนี้นี่อันนี้ก็มีการดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยว ก็รอกันอีกสักพักหนึ่งแล้วกันใช้เวลา30วินาที <laughs> นะก็คือไม่นานอันนี้อ้าวเสร็จเลยเหรอทำไมไวจังวะเฮ้ยอ๋อยังมีดาวน์โหลดอีกขยิกหนึ่งอ่ะก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคนะฮะนี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมาเป็นเหมือนกับข่าวแล้วดูดีมีเพลงอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ได้ของเป็นโบนัสเพชรนะฮะก็คือเป็นเงินแคชนั่นแหละพรุ่งนี้ได้เป็นตังค์ 3,000 นะครับ แล้วเกมนี้ตังเขาเรียกว่า Sound Doll นะฮะน่าจะอันนี้เอามาจากเสียงเพลงแล้วก็ผสมกับคำว่าดอลลาร์นะนี่อะไรเนี่ยได้ของขวัญมา2อันกดอันบนสุดได้นะมันตัวเมเตะนะก็คือรับของทั้งหมดนะครับมีเวลาให้รับเนี่ย90วันนะแล้วแต่ของที่เรามีนะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามี7วันด้วยนะก็ อย่าปล่อยมันทิ้งไว้อ่ะคือมีก็มากดนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยบิงโกอะไรของมันเนี่ย ไม่เป็นไรครับค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะผมก็มารีวิวแบบสดๆเพราะผมลืมไปหมดแล้ว ก็อันนี้เป็นหน้า interface ของเกมนี้นะมีเมนูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอามาดูด้านบนกันอะไรเป็นบิงโกก็น่าจะแบบวันหนึ่งเปิดได้อันนึงอะไรอย่างนี้เนี่ยเอามีฟรีอันนึงด้วยอ๋ออันนี้เป็นไอ้นี่เป็นมือใหม่อ่ะแต่ว่าเกมนี้ใช้คำว่าบิงโกแทนก็จะมีภารกิจให้ทำ นะครับก็มีเปิดคาชปองด้วยเพชรด้วยธรรมดามี สับ tutorial นู่นนั่นนี่เดี๋ยวลองดูว่ากดแล้วมันพาไปไหมมันพาไปนะเพราะนั้นก็อย่าลืมมาทำ quest มือใหม่กันนะครับ ก็อันนี้เป็นเปิดคาชปองเดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรโปไมสับ tutorial คืออะไรวะเดี๋ยวผมลองกดดูนะ กดเกมนี้ตกลงอยู่ฝั่งขวานะเหมือนเกมส่วนใหญ่นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรเป็นพิเศษนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้อันนี้เป็นซ้อมหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรให้เยอะแยะเลยแล้วดูดิเดี๋ยวแล้ววงดนตรีมันก็ หน้าตามันเปลี่ยนไปด้วยนะ <laughs> อ่ะลองกดดูดิ Play style อ๋อ มันเหมือนเป็นรายละเอียดของตัวละครอ่ะเลือก Play style ได้ มีให้เลือกหลายวงนะครับ ก็เหมือนกับเข้ามาดูเฉยๆนะ เพราะว่าอยู่ดีๆกดแล้วมันจะได้เลย ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะฮะ อ่ะก็ลองมาดูนะฮะ มันก็จะมี quest ใหม่ๆเยอะๆ แล้วก็จะได้ของรางวัลกันมานะฮะก็น่าจะมีหลาย quest ด้วยนะครับ อันนี้มันเขียนเลข1อยู่นะ น่าจะมีหลายอันนะฮะ ลองมาหากันเอาเองนะ ลองมาทำกันเอาเองนะ อันที่2อันนี้เป็น episode นะครับ เป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละดูเด็โหเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ตามไปนั่นแหละ ตามไอ้วงดนตรีเมื่อกี้ โอ้โห โอ้นี่เป็นยอดมนุษย์นะฮะ กดเข้าไปเป็น episode ของตัวละครนะครับ อันนี้ อ๋อ เข้าใจแล้วนะฮะ แค่นี้แหละ <laughs> ก็จะผ่าน quest มือใหม่แล้วมั้งเนี่ย ไม่เห็นต้องมาเล่นดนตรีอะไรเลย อันเนี้ยได้ลองได้ของขวัญ friend point 500เนี่ย ถ้ามานั่งกดทุกคนเนี่ย ผมว่า โอ้โห ไม่ต้องเล่นอะไรเลย โอ้ดูดิ ได้เต็มเลยอ่ะ คือ อ๋อ เป็นไอ้นี่ เป็นของรางวัลจากบิงโกด้วยที่เราได้มา2อันเมื่อกี้ คือแบบมานั่งไล่ทำ quest มือใหม่ก่อนละกัน เพราะว่ามัน อ๋อ มันไม่ได้ยุ่งยาก เพราะว่าแบบกดแล้วมันพาไปให้ทำนะครับ ก็ลองไปทำดูกันละกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูส่วนอื่นกันด้วย โอเค นี่ก็เป็น episode นะฮะ ก็เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาคุยกับตัวละครเพื่อได้ผ่าน นอกจากผ่านบิงโกก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ อันนี้เป็นของรางวัลเนาะ อันสุดท้ายเป็นข่าวสารนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ dungeon อ่ะ ก็คือมีทัวร์ ก็คือเล่นทัวร์ไป ก็มีอีเวนต์นะฮะ แล้วก็มี band นะครับ ทัวร์ก็ตามเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็จะมี เนี่ย มันก็จะมีแผนที่เปิดขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็เล่นนะครับ แล้วก็อีเวนต์เข้าทางนี้ก็ได้ อีเวนต์ก็จะเหมือนเกมทั่วไปที่แบบช่วงนี้จะมี dungeon นี้มาแล้วก็จะได้โบนัสแตกต่างกันไป ก็จะมีแบบ dungeon ประจำวันด้วยอะไรด้วย อันเนี้ยดูเด็กช่วงนี้มีเต็มเลย ก็เป็นการเล่นเพลงนั้นก็มีโอกาสได้ของดีๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เป็น hand กดตรงนี้ใช่ป่าวะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกดีกว่า แล้วไอ้เกมนี้มันเนี่ยมาเอาอีกแล้ว คือ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมตัดฉากบ่อย ผมขอบ่นเลย คือมันหลุด มันไม่ได้หลุดอ่ะ มันค้างอย่างเงี้ยบ่อยมากนะ มันก็จะขึ้นมาบอกว่า time out ให้กด retry นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเห็นผมตัดฉากบ่อยนะครับเนี่ยอารมณ์เสียจริง ถ้าเล่นในมือถือไม่เป็นนะ มาเล่นในโปรแกรมพวกนี้แม่งเสือกเป็นเฉยเลย โอเค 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 กว่าจะกลับมาได้นะ ใช้เวลาโคตรนานเลย ไม่รู้เป็นไรนะ เริ่มเซ็งแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายนะ ที่เป็น hand นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร ลองกดเข้าไปดูดิ เขาบอกว่าต้อง level up ก่อนถึงจะเข้าไปอะไรพวกนี้ได้เหรอ เดี๋ยวลองดิ คือเหมือนกับว่ายังเนี่ย คือต้องผ่าน อ๋อ มีไอ้นี่ด้วย ต้องใช้ ต้องเสียตังค์นะ เพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะฮะ เนี่ย 2,000 เนี่ย เลเวล1 เดี๋ยวผมลองกดดูนะ อ๋อเป็น เอ้ย เดี๋ยวนี่ฟังเพลงเนี่ยอ๋อ เป็นฟังเพลง แล้วไม่ได้ฟังเพลงเป็น training ของเพลงนะคือซื้อมาก็ training ซ้อมได้นะครับ ของวงที่เราชอบ คือท่านผู้ชมต้องไปเลือกก่อนนะว่าชอบวงไหนอ่ะมันจะได้เล่นได้นะเนี่ยผมนี่รู้สึกจะเป็นวงแรกมั้งไม่ใช่ไม่อันไหนวะ อ่ะหายไปไหนละ น่าจะวงนี้นะที่เป็นวงแรกอ่ะเนี่ย อะไรเนี่ยพลาสมาจิก้านะเนี่ย เลเวล2อ่ะเพราะว่าผมเล่นตัวนี้อยู่ไง <laughs> เล่นตัวนี้อยู่อ่ะก็อย่าลืมลองมากดกันดูนะถ้ามีตังค์นะต้องมาส่งมาซ้อมเพลงได้ด้วย อันนี้คือเป็นหน้าแรกนะหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะฮะข้างล่างเป็นข่าวคงไม่ต้องอะไรมั้งแล้วนี่อะไรเนี่ยอัดเหรออัดหน้าจอเหรอ มันเปิดขึ้นมาอีกอ๋อเป็นวิดีโอฮะ คือเหมือนกับว่าเกมนี้มี community ของตัวเองอ่ะเป็นวิดีโออ่ะเอา up ใส่ในนี้ได้ มันมีสอนด้วยว่าด่านไหนผ่านยังไงจะได้ใครจะไปดูรายละเอียดแม่งเจ๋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 ง อ่ะอันนี้2ทัวร์เนาะไปละอันนี้ถามซูโรไมคืออะไรวะ เอามาดูก่อนอ๋อเป็นเกี่ยวกับ จัดตี้ของตัวละครนั่นเองนะครับอ่ะมาดูอันแรกกันทีละอันเลยนะ อันแรกนี่จะเป็นการแบบจัดตี้อ่ะเขาก็บอกว่าหาการ์ดมาดีๆมาใส่วิธีการจัดก็ไม่ได้เรื่องยากอะไร <laughs> แค่กด เนี่ยมันก็จะมีนะครับให้เราไปเลือกการ์ดใบใหม่ซึ่งตอนนี้เราก็มีแค่6การ์ดนะครับก็จะไปเลือกก็มาเลือกกันที่นี่นะนี่คืออันแรกคือการจัดตี้นะอันที่2ก็เป็นการ level up นะครับใช้วัตถุดิบที่ไอ้อย่างผมเอาตัวเนี้ยเล่นตัวนี้เป็นหลักใช่ไหม เลือกเลยแล้วก็เอาการ์ดที่ไม่ใช้แล้วนะก็คือพูดง่ายเหมือนเกมทั่วไปแหละก็มาอัปเกรดกันได้ยังไม่เห็นเรื่องวิวัฒนาการนะเห็นแต่การอัปเกรดแบบนี้ นะครับ เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว <laughs> ค้างอีกแล้วเอ้ยหัวเสียจริงๆ โอเคต้องกด retry ทั้ง2ครั้งเนี่ยกว่าจะกลับมาได้ level up ไปกันเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ก็ดีก็ดี นะครับอ่ะออกมาก่อนถึงไหนแล้วเนี่ย อันที่3ขายนะครับอันไหนที่ไม่ใช้แล้วก็ขายอันที่4เป็นดูรายละเอียดของการ์ดทั้งหมดนะครับอันที่5เป็นเหมือนวิกิที่คอยบอกว่าเรามีการ์ดของวงไหนบ้างแล้วเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับมีอีเวนต์ด้วยนะแล้วกูกลับยังไงวะเนี่ยไม่มีเมนูกลับนะครับ ต้องกดที่เดิมซูโรใหม่ อันนี้เป็นการ์ด UR นะไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำยังไงเนี่ยอุ้ยเอา UR 2ใบมาบวกกัน จะโหดเกินไปแล้วผมไม่มีการ์ด UR เลยแต่อยากได้ UR บวกนะผมยังมีการ์ด N หมดเลยเนี่ย อันสุดท้ายเป็นคาจะปอง point อะไรเนี่ย แต่คือแบบมันไม่มีเลยไงตอนเนี้ยมันเหมือนกันนี้เป็นคาชาปอง point นะฮะ อ่ะก็เราสองอันนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะฮะอ่ะต่อมาเป็นคาชาปองของจริงละเดี๋ยวเราจะได้ไปหมุนคาชาปองกัน เรียกว่าโหลดไม่สำเร็จโหลดสำเร็จนะฮะ ก็ อันนี้ มีโอกาสได้การ UR กับ SSR ด้วยถ้าซื้อแบบแพ็กเกจ10 ใบนะฮะ ลองกดเข้าไปดูดิ เนี่ยก็จะมี 1 ใบต่อ 5อะไรนะ 5 เพชรนะครับ 10 ใบ 50 เพชรไม่ลดราคานะครับ แต่การันตี SSR 1 ใบ ก็เอาเป็นว่าเก็บตังค์เยอะๆแล้วมากดแล้วกัน ก็มีหลายแพ็คนะครับ อยากได้ใครมาเลือกเอาเอง เนี่ยไออย่างไอรอๆหน่อยก็อันที่2เดี๋ยวสวยวะ เนี่ยรอๆสวยๆเนี่ยก็มาเลือกเองอยากได้แพ็คไหนนะครับ เนี่ย SSO SSR เต็มเลย อันสุดท้ายเป็น friend point 1ใบต่อ 100 friend point นะฮะ เฮ้ยสองอันนี้เป็น ticket นะเนี่ย ต้องเล่นๆไปแล้วตามอีเวนต์น่ะได้ ticket มาเปิด แล้วมันมี ticket UR ด้วย 100%มันอะไรที่แบบว่าสุโคยมากสุโคยมาก อันนี้เป็นรู้สึกเป็นกิจกรรมแล้วเนี่ย แต้มกิจกรรมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เพชรไง อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกัน ตอนนี้เปิดได้5อันเปิดเลย เราได้อะไรที่มากกว่า N ไหมจะได้ไปจัดที่ใหม่ อย่าทำให้เราลุ้นนาน มันค้างไปเลยเว้ยเฮ้ยเอามาละ skip ได้นะ โอ้ ได้ rank R มาใบหนึ่ง กด retry เป็น10รอบเลยครับกว่าจะกลับมาได้แม่เริ่มเซ็งแล้วเนี่ย อันนี้ก็ได้การ์ดมา rank R ใบเดียวนอกนั้นก็ N หมดเลย ถือว่าโชคดีนะที่ได้ rank R มานะครับ อ่ะนี่คือเรื่องคาจะปองนะ เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวไปหมุนกันเองเดี๋ยวมันค้างอีก shop เกมนี้ดูซิขายอะไรบ้าง ขายเพชรนะครับ ขายหัวใจนี่หัวใจนะ Energy นั่นแหละ นี่ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ อันนี้เพิ่มที่เก็บการ์ดอ่ะเขาเรียกซูโรไมนะซูโรไม นะ record shop อันนี้ น่าจะเป็นซื้อเพลงอ่ะ เหมือนดีเจแม็กอ่ะใช่ใช่ใช่เนี่ยซื้อเพลงได้นะครับ พวกเราจนนะไม่มีตังค์ก็ซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะมาดูเมนูกันบ้างนะ คือเรียกได้ว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะก็มาดูทีละอัน อันนี้เป็นข่าวเนาะอันนี้เป็นเพื่อนนะครับ เข้าไปดูซิ เพื่อนก็มีเพื่อนนู่นนั่นนี่เพื่อนที่ add มาเพื่อนที่ add ไปก็จะมีหมดเนี่ย นี่คนนี้คือ add มาหาเราใช่ไหม ใช่นะฮะนี่ โอ้โหอันนี้คือเป็นดูรายละเอียดของเพื่อนนะไม่มีอะไรเลย อันนี้คือเรา add ไปหาเขาเขาไม่ได้ add มาหาเรานะ เฮ้ยออกไปดิเฮ้ยทำไม <laughs> ทำไมต้องมีเรื่องให้หัวเสียตลอดเลยนี่ โอเคกลับมาแล้วครับ ถึงขั้นต้องออกเข้าใหม่กันเลยทีเดียวนะ เป็นอะไรที่แบบแย่มากๆนะ อินเทอร์เน็ตแบบ พร้อมกับโปรแกรมที่แบบว่าหลุดกันกระจุยกระจายจริงๆต้องด่าเยอะๆ ถึงจะหายนะ ก็อันนี้เรื่องของเพื่อนเนาะก็มีไปหมดแล้วนะครับ อันนี้3อะไรนะอันนี้ก็คือเรื่องของรายละเอียดของเพื่อนนั่นเอง อันที่4เป็นอีเมลเวลาเพื่อนส่งมาโอ้ส่งหาเพื่อนด้วยนะ อันสุดท้ายเป็นรหัสชวนเพื่อนครับ ก็ เนี่ย copy ID เนี่ยแล้วก็ให้เพื่อนไปใส่ที่อันนี้อันบนแหละนี่ใส่ที่นี่นะครับ ก็จะได้ คนละเพชร2เพชรนะเนี่ยมันจะมีรางวัลบอกอยู่นะ ก็ส่วนใหญ่เป็นเพชรแหละ แล้วก็ได้การ์ดพวกอะไรนะไอ้พวกที่เป็นวัตถุดิบอ่ะนะอันนี้คือเรื่องของเมนูเพื่อนนะอันที่3เป็นโปรไฟล์รายละเอียดของตัวละครเรานะครับ ก็บอกก็เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนคำทักทายเพื่อนได้นะครับ การ์ดที่ดีที่สุดของเราอะไรแบบนี้ที่อยู่ในตีข้างล่างคือด่านที่เราผ่านไปถึงนะฮะ Can't Stop Daisuki นั่นเอง อันนี้คือโปรไฟล์ของเรา อันที่4เป็นอันซ้ำกับเมื่อกี้ที่เป็นบอกว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างแล้วในเกมนี้เป็นแคตตาล็อกของตัวละครนั่นเอง ปูโรไมอันนี้ก็ซ้ำกับเมื่อกี้นะปูโรไมอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนการดูวงดนตรีให้เราดูอ่ะนี่ option นะครับ ก็ไม่มีอะไรปรับเสียงถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็เรื่องของ skill นะครับ เรื่อง on นี่ปรับ timing ได้นะก็ไม่ต้องปรับแล้วเพราะเราปรับตั้งแต่ตอนเข้ามาในเกมแล้ว อันนี้ย้ายเครื่องนะฮะเนี่ยอันนี้ย้ายเครื่องอ๋อไม่ใช่อันนี้มันเป็นรูปอะไรเนี่ยลบข้อมูลเหรอ ดูจากสภาพ แล้วแบบน่ากลัวมากคือมันให้เราใส่ ID กับ password นะเพื่อทำการล็อกอินอ๋อก็คือ พูดง่ายๆคือมีเครื่องอื่นอยู่แล้วอ่ะก็จะโอนเข้ามาที่เครื่องนี้จริงๆต้องไปใส่ที่หน้าเมนูนะไม่ได้มาใส่ที่นี่นะ และนี่เป็น ID ของไอ้ SHOW BY ROCK นะครับ ก็สามารถสร้าง ID ของ SHOW BY ROCK ได้ก็จะได้รางวัลเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็ลองสร้างดูนะ Account นะครับอ๋อก็แค่นี้เองใส่ ID แล้วก็ใส่ password 2 ครั้งแล้วก็กดสร้างนะครับ password 6 ถึง 12 ตัวอักษรนะอันนี้ ID ก็4 ถึง 12 ตัวใส่แล้วเนี่ยก็จะมาล็อกอินที่นี่อีกครั้งก็ได้นะครับนี่ ก็จะได้คงได้ของไปรู้สึกอันสุดท้ายนี่เป็นอะไรเนี่ย อะไรของมันมา password อะไรวะ เปลี่ยน password นะฮะเปลี่ยน password โอเคโอเคเข้าใจแล้วคือต้องมี account ก่อนนะครับ นี่คือเรื่องของ จัดการ ID นะอันนี้ help คงไม่ต้องเปิดนะครับอันนี้เป็นโค้ดนะครับเวลาที่เราได้แบบ pre-register มาคงไม่มีใครใส่ pre-register ได้แล้วนะเกมมานานมากแล้วคือมี item code มาใส่ที่นี่นะครับแล้วก็2อันนี้เป็น Twitter Facebook ของเกมนะฮะ copy อะไรไม่มีอะไรแล้วก็ที่สำคัญเหลืออันเดียวคืออันนี้ คือย้ายเครื่องนะฮะคือถ้ามันมี SHOW BY ROCK ID แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ SHOW BY ROCK ID ได้ไหมอ่ะลองกดดู ก็ไอเมนูเมื่อกี้กดมาแล้วมันไม่ใช่ย้ายเครื่องนะมันออกมาข้างนอกเลยนะไอเมนูย้ายเครื่องคือไออันเดิมอันเนี้ยที่มีอยู่ในเกมนะครับใช้เมนูเดียวกันหรือถ้าเกิดใครแบบย้ายมาแล้วก็ใช้อันนี้ก็ได้นะครับมันก็จะเป็น ID SHOW BY ROCK อย่างที่ผมบอกนะใครยังไม่มีก็สมัครก่อนนะฮะแล้วก็ล็อกอินที่อันที่2นะครับคือถ้าเกิดย้ายเครื่องไปอ่ะก็ล็อกอินเลยไม่ต้องสมัครถ้าสมัครเนี่ยมันก็ซ้ำกันนะสิ นี่ก็คือเรื่องของการย้ายเครื่องนะครับก็ใช้เมนูนี้นะไอเมนูนั้นมันแค่แบบ น่าจะเป็นการเคลียร์ข้อมูลนะแล้วกลับมาที่หน้าแรก ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเมนูเมื่อกี้นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะเกม SHOW BY ROCK นะครับ เกมดนตรีผสม RPG ที่ผมหัวเสียกับมันมาก เกมมันทำดีมากแต่ว่าเน็ตมันหลุดบ่อยมากนะครับ ก็ทำให้อารมณ์เสียเลยทีเดียวนะ ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะไม่น่ามารีวิวในดอย 4x เลยนะครับ ก็ใครบอกว่าดีนักดีหนาลองมาใช้ดูเดี๋ยวจะรู้เอง <laughs> มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าชาวบ้านเขาเท่าไหร่เลย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปทุกทุกแอปนั่นแหละ ผมพยายามใช้หลาย ๆ เจ้านะฮะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปัญหาหนักขนาดนี้นะ เล่นในมือถือมันไม่หลุดไง พอเล่นในพวกนี้แล้วมันหลุด ก็เป็นความผิดของผมเองที่ยังดันทุลังใช้นะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะเกม SHOW BY ROCK นะกับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะฮะ แล้วไปพูดคุยพบปะกันได้ที่ Facebook Fanpage No Name Gaming TV นะ พูดคุยกันที่นั่นจะสะดวกกว่าที่ YouTube นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีก 2 แฟนเพจเป็นพันธมิตรของเรามาอย่างยาวนาน คือ Mobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ